คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับ การเปิดกัญชรักษ์สหคลินิกกันนะครับ ซึ่งเป็นคลินิกแพทย์แผนไทยและแผนปัจจุบันนะครับ บรรยากาศในงานนะครับจะเป็นอย่างไรกันนั้นนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ
นางทิตินันท์เจริญอาจ อดีตปลัดเทศบาลเมืองสนั่นรัก จังหวัดปทุมธานี จับมือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งแผนไทย แผนปัจจุบันและแพทย์ทางเลือก เปิดคลินิกกัญชรักษ์สหคลินิก ซึ่งเป็นคลินิกเอกชนแห่งเดียว และเป็นที่แรกในประเทศไทย เปิดให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยทุกโรค โดยนำกัญชาทั้ง 16 ตำรับ ที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข มาใช้ในการบำบัดรักษาโรคได้
ที่นี่กัญชรักษ์คลินิก ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะมีความ ไม่คุ้นชินกับชื่อนี้นะคะ กัญชรักษ์ คลินิก ก็คือคลินิกที่ได้ผสมผสานองค์รวมในการรักษา ผู้ไข้ ซึ่งคำว่าผู้ไข้เนี่ยเป็นคำที่คลาสสิกมาก ก็คือคำที่ใช้เรียก ผู้ป่วยก็ดี หรือผู้ที่มีร่างกายไม่ปกติก็ดี หรือผู้คนที่ร่างกายปกติดี กัญชรักษ์คลินิกจะเป็นศูนย์รวมของ ท่านอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในการทางการแพทย์ ซึ่งเป็นอาจารย์หมอแพทย์แผนปัจจุบันระดับปรมาจารย์หลายท่าน ในเมืองไทยนะคะ ที่ท่านได้มาเป็นทั้ง อาจารย์ที่ปรึกษาแล้วท่านผู้อำนวยการการก่อตั้ง ซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆตัวดิฉันนี้คือท่านอาจารย์หมอกวีนะคะชัยสิริ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์หมออีกสองท่านดิฉันจะขออนุญาตได้นำเรียนให้รับทราบนะคะว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทย เป็นเรื่องของความกังขา ความกังวลว่า กัญชาเนี่ยจะเอาขึ้นมาบนดินได้เหรอ จะขึ้นมาเป็นคลินิกได้เหรอ แล้วยาที่ใช้รักษานวัตกรรมหรือ นวัตกรรมทางการแพทย์ที่ใช้รักษานั้น ใช้ได้เหรอ วันนี้กัญชลักษณ์คลินิกเป็นคำตอบให้พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะคะ ซึ่งจะเป็นคลินิกแม่แห่งแรกที่เราจะมีอาจารย์แพทย์ แผนปัจจุบัน แล้วก็อาจารย์แพทย์แผนไทย แล้วก็อาจารย์ทางแพทย์สมุนไพรที่มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้
เราเห็นคุณประโยชน์ของกัญชานะครับว่าในตำราคัมภีร์สรรพคุณของประเทศไทยได้ระบุว่ากัญชาจะมี4ประโยชน์นะครับคือแก้ไข้ผอมเหลืองหมายความว่าผู้สูงอายุที่เบื่ออาหารก็ช่วยได้อันที่2แก้นอนไม่หลับ การนอนไม่หลับจะเป็นปัญหาในผู้สูงวัยนะครับแล้วก็ตัวสั่นเสียงสั่นคือคล้ายๆโรคพาร์กินสันนะครับแล้วก็การไม่มีกำลังหรือการอ่อนเพลียเรื้อรังเนี่ยเป็นสรรพคุณของกัญชาครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยเราถือว่าเราใช้ตามคัมภีร์สรรพคุณยาก่อนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราพบว่ากัญชาเนี่ยมีศักยภาพรักษาโรคอัลไซเมอร์ กับรักษาโรคมะเร็ง แต่ว่าในส่วนนั้นเราจะต้องหาสารสกัดว่าสารตัวใดที่ออกฤทธิ์ได้ดี อันนั้นอาจจะใช้เวลาวิจัยต่อเนื่องกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นกัญชาคลินิกจึงเป็นกัญชาที่นำเอาภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยมา ซึ่งก็มีทางคุณหมอที่จะเป็นหัวหน้าฝ่ายแพทย์แผนไทยนะครับในเดียวกันก็จะมีท่านประธานก่อตั้งเป็นแผนปัจจุบันนะครับ ซึ่งจะนำมาเพื่อสู่กระบวนการวิจัยทางคลินิก ให้ได้มาตรฐานโลกนะครับ เพราะฉะนั้นในการใช้กัญชาเพื่อดูแลสุขภาพ ทำให้นอนหลับเบื่ออาหารนอนหลับตัวสั่นเสียงสั่นไม่มีกำลังเนี่ยน่าจะใช้ได้เลยเพราะเป็นไปตามภูมิปัญญาไทยนะครับ แต่การที่จะวิจัยให้เกิดการยอมรับมาตรฐานเนี่ยเราต้องปลูกกัญชาสายพันธุ์มาตรฐาน สกัดได้มาตรฐานอุตสาหกรรม แล้วก็มีการวิจัยทางคลินิก ซึ่งทางท่านประธานก่อตั้งก็จะมาช่วยส่งเสริมตรงด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เราจะเดินไปคู่ขนาน สิ่งใดที่ใช้ได้เลยก็ใช้ไป สิ่งใดที่ยังต้องการวิจัยเราก็จะวิจัยไปควบคู่กันไปครับ
คลินิกนี้มีแพทย์แผนไทย แพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์ทางเลือก ทำการตรวจรักษาทุกวันพุธถึงวันเสาร์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา โดยวิธีการจ่ายยา นวดแผนโบราณ จัดกระดูกและครอบแก้ว ส่วนกัญชาทั้ง 16 ตำรับ จะนำมาใช้ทุกศาสตร์ทางการแพทย์ของคลินิก ซึ่งเป็นที่พึงพอใจกับผู้ใช้บริการเป็นอย่างมาก
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าทางกัญชาคลินิกของเรานะครับจะเป็นการดูแลรักษาแบบองค์รวมครับทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันนะครับแล้วก็ศาสตร์พื้นบ้านด้วยครับโดยที่เราเนี่ยจะเน้นดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับการดูแลรักษาป้องกันและบำบัด ฟื้นฟูผู้ป่วยครับตั้งแต่อันดับต้นเลยครับไม่ใช่ว่า พอป่วยแล้วจะมาหาเราครับคือเริ่มมีอาการเราก็จะเข้าคอร์สบำบัดกับเราได้แล้วครับ โดยที่ของเรานะครับจะที่ผมบอกว่าจะดูแลแบบเป็นองค์รวมก็คือ จะใช้ทั้งกัญชาแล้วก็มีทั้งการนวดรักษาครอบแก้วการปรับกระดูกครับโดยสำคัญเลยคือเราจะนำ กัญชาเนี่ยทั้ง16ตำรับเนี่ย นำมาให้ก่อประโยชน์สูงสุดเลยครับเพราะว่าอะไรปกติเนี่ย กัญชา16ตำรับเนี่ยเขาก็จะอธิบายสั้นๆใช่ไหมครับว่าสรรพคุณอะไรแต่ของเราจะมีทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญทางด้านกัญชาโดยตรงเลยครับว่า มาระบุเลยว่าผู้ป่วยท่านนี้จะเหมาะสมกับการใช้กัญชาในตัวไหนตำรับไหนครับเพื่อให้ก่อประโยชน์สูงสุดครับ
เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เขาใช้ตัวนี้ร่วม
ใช่
อยู่สบายไม่ได้กลัวตายนะขอโทษ73 ปีผมคิดว่าเฮ้ย ไอ้ถ้าผมไป ให้เคโมไปผ่าตัด
ผ่าตัด ช้ำรั่ว
ขอโทษมันง่ายง่ายไป
ครับ
ใครๆเขาก็ทำแต่ไม่ใช่ผม
ครับ ครับ
ใครๆก็ทำลองผมไม่ทำสักคนได้ไหม
อืม
มารักษาโดยที่ขอโทษนะอวัยวะยังครบอยู่ทุกอย่าง
ใช้กัญชา ใช่ครับ
ตายก็ตายครบก็ตายไปเถอะถึง73แล้วไปกลัวอะไรทีนี้นี่ก็คือ อันที่สำคัญที่ทำให้ผมมั่นใจ เพราะว่ากัญชาผิดกฎหมายโอเคนะฮะฉะนั้นเราจะหาข้อมูลต่างๆยากมาก ยากมากเราก็อ่านจากเจอร์นอลจากอะไรต่างๆแล้วผมก็มาทำหนังสือด้วย
ทำตำราเล่มนี้นะครับเป็นคู่มือที่ศึกษาได้
แต่ละหน้าจะบอกว่าในเมื่อคุณบอกมันรักษาโรคได้มันก็ป้องกันโรคได้สิ ถูกไหม ปัญหาใหญ่ของคนไทย อันหนึ่งก็คือเรื่องอารมณ์ใจร้อน ใช่ไหมครับ ผมว่าน่าจะช่วยกันแก้ติดยาเสพติดอะไรต่างๆโรคจิตโรคประสาทเยอะมากกัญชาน่าจะช่วยได้ในเรื่องของการทำให้อารมณ์สงบนอนหลับ ไม่เครียดไม่อะไรผมเปลี่ยนไปเยอะ
คิดว่าเป็นประโยชน์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องกัญชานะ กัญชานี่ยังมี คุณสมบัติในทาง สาธารณสุขนะ ยังกระจายไม่มากพอ แต่คิดว่าคุณภาพของกัญชาเนี่ยจะใช้อะไรได้อีกเยอะแยะมาก ที่รอการค้นพบอยู่อะครับ
กัญชรักษ์สหคลินิกนี้เป็นคลินิกแบบครบวงจรการรักษาของทุกศาสตร์สาขาการแพทย์ ที่จะช่วยให้ชาวปทุมธานีทุกคนใช้ชีวิตมีความสุขอย่างปลอดโรค
ไดอารี่ช่อง 5
คุณผู้ชมครับพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยนะครับ เพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพบกับสาระน่ารู้นะครับ ความแตกต่างระหว่าง 5G กับ Wi-Fi 5G นะครับ แล้วก็นวัตกรรมใหม่ทางบริษัท HIP Security Group กันนะครับ
ไดอารี่ช่อง 5